ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนึงครับในคลิปที่ 3 เรื่องของการเรียนรู้แผนธุรกิจเพื่อชุมชน CBMC โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนสำนักงานภาคใต้ มีนโยบายที่จะสร้างคลิปวิดีโอเป็นสื่อในการเรียนรู้ ให้กับพี่น้อง นักธุรกิจชุมชน ที่ทำธุรกิจฐานรากอยู่ใน ภาคใต้ในปัจจุบันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 เราจะมาพูดถึงเรื่องแผนปฏิบัติงาน 5 ช่อง หรือปฏิทินงาน 5 ช่องนั่นเอง ซึ่งคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องของ แผนธุรกิจเพื่อชุมชนแล้วเนี่ย เราเห็นประสิทธิภาพของแผนเห็น บทบาทหน้าที่ของแผนว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากเป็นแผนแล้วใช้ในการตรวจสอบแต่ทั้งหมดนั้นน่ะเวลาเราเรียนกันเนี่ยเรามาเขียนแผนธุรกิจจำลองเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปถอดรื้ออย่างจริงจังเพราะว่าเรามาเรียนกันแล้วก็ ด้วยเวลาเรียน ในห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นห้องซูมห้องออนไลน์ต่างๆเนี่ย เราก็ไม่มีโอกาสได้นำสินค้ามาพิจารณากันจริงๆจริงๆแล้วแผนการตลาดต้องไปถอดรื้อตั้งแต่กระบวนการผลิต ตั้งแต่วัตถุดิบอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ในชุมชนหรืออยู่นอกชุมชนเราจะไปลดรายจ่ายอย่างนั้นได้อย่างไรหรือเราต้องอาศัยเครือข่ายเข้ามาเชื่อมโยงเพื่อจะหนุนเสริมในเรื่องของวัตถุดิบหรือ ปัจจัยการผลิตนะครับ เป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับทีนี้เมื่อเราเขียนแผนได้แล้วเนี่ยเอาแผนไปใช้ตรวจสอบได้แล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีปฏิทินงานเพื่อกำหนดว่าเราจะต้องทำอะไรทำเมื่อไหร่ทำอย่างไรเนี่ยใครหนุนเสริมใช้งบหรือไม่เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมาเป็นตัวกำกับการปฏิบัติของเราเอง จำเป็นที่จะต้องแผน9ข้อต้องมี5ช่องมา เป็นตัวกำหนด ปฏิทินงาน ว่ากิจกรรมที่เราตั้งในข้อ5เนี่ย และแปลงมาเป็นแผนพัฒนาที่เราตั้งในข้อ5เนี่ย แปลงมาเป็นกิจกรรมพัฒนาในข้อ6หรือโครงการในข้อ6เนี่ย เราจะทำมันอย่างไร ทำเมื่อไหร่ ใครรับผิดชอบ ใช้งบหรือไม่หรือไม่ต้องใช้งบหรือใช้งบของกลุ่มเองเนี่ยและกำหนดวันที่เพื่อให้เราได้ติดตามงานนั้นเพื่อให้แผนเดินไปตามกำหนด และได้ใช้จริงเพื่อสร้างความเข้าถึง พัฒนาสู่จินตนาการและนวัตกรรมทางการพัฒนาโดยการใช้แผน CMC ต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนปฏิทินงาน 5 ช่องเนี่ยจึงเป็นแผนที่สำคัญเป็นขบวนรถไฟเป็นตู้ขนส่งอีกตู้หนึ่งที่มาต่อกับหัวรถจักรซึ่งจริงๆแล้วในกระบวนการพัฒนาของรถไฟพัฒนา CBMC เนี่ย มันจะประกอบด้วยปรางหมากรุก9ข้อ นะครับประกอบด้วย ปฏิทินงาน 5 ช่อง ประกอบด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายประกอบด้วยภาคีพัฒนา ประกอบด้วยช่องทางการตลาดในยุคปัจจุบันหรือเครื่องมือสื่อสารในยุคปัจจุบันก็คือ 4G 5G ถ้าพี่น้องมีขบวนการรถไฟทั้งหมดแล้วปฏิบัติงานจริงลงไปในพื้นที่ เอาแผนไปใช้จริง ปรับแก้แผนตามจังหวะก้าวที่ทำไปเมื่อเกิดปัญหา รีแผนใหม่ตลอดเวลา ผมเชื่อว่าธุรกิจของพี่น้องก็จะอยู่ได้อย่างยาวนานแน่นอน และสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานอยู่อย่างมั่นคง กิจการแข็งแรง กิจการเติบโตขยายขึ้น นี่คือเหตุผลเพียงแค่แผนธุรกิจ CBMC 9 ข้ออย่างเดียวไม่พอครับพี่น้อง มันต้องต่อด้วยแผนปฏิทินงาน 5 ช่อง โดยการนำเอาแผน พัฒนากิจกรรมโครงการ จากแผน 9 ข้อนะครับ มาลงเป็นกิจกรรมสำคัญในข้อที่ 1 ของแผน ปฏิบัติงาน 5 ช่อง มาลงในช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นช่องที่ 1 คือการเอากิจกรรมสำคัญอาจจะเอาจากข้อ 6 มาลงเลยก็ได้ อย่างเช่น ท่านอยากจะพัฒนาการตลาด ท่านก็มาลงเลย ท่านอยากจะพัฒนาบรรจุภัณฑ์ก็ลงไป ท่านอยากจะพัฒนาเรื่องของหน้าร้านก็ลงไป ท่านอยากจะพัฒนาในเรื่องของการตลาดก็ลงไป เรื่องการสร้างแบรนด์ก็ลงไป ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ของปฏิทินงาน 5 ช่อง มีหัวข้อว่าทำอย่างไร ท่านก็แตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตกให้เป็นกิจกรรมย่อย อย่างการตลาดเนี่ย ท่านจะพัฒนาอะไรการตลาด อย่างเช่นการไปประสานกับหน่วยงานเพื่อสร้างช่องทางของการออกบูธหรือโอกาสนำเสนอสินค้าผ่านหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นทางออฟไลน์ หรือท่านจะไปสร้างหน้าเพจ Facebook เพื่อใช้ช่องทางออนไลน์ หรือท่านจะไปพัฒนาในเรื่องของกิจกรรมเรื่องการประชาสัมพันธ์ ให้คนรู้จักกว้างขวางขึ้น โดยใช้ช่องทางออนไลน์ หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการตลาดพวกนี้ ท่านก็ไปลงในข้อนี้ในช่องที่ 2 ของปฏิทินงาน 5 ช่อง มาช่องที่ 3 ก็จะบอกว่าผู้รับผิดชอบ ให้ระบุว่าเป็นใครชื่ออะไรก็คนในกลุ่มเรานั่นแหละครับ หรืออาจจะมีภาคีหน่วยงานเข้ามาเสริม ก็ใส่ลงไปในช่องนี้เพื่อให้รู้ว่า เป็นหน่วยงานไหน หรือเป็นใครในกลุ่มเราในสมาชิกในกลุ่ม หรือว่าเราเองเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ เสร็จเมื่อไหร่ ไอ้ปฏิทินงาน 5 ช่องเนี่ยมันต้องกำหนดเวลาครับว่าพี่น้องจะทำกันในเป็นแผน 3 เดือน 6 เดือนหรือ 1 ปี พี่น้องก็เขียนไปเลยว่าจะทำช่วงไหนวันที่เท่าไหร่ถึงเดือนวันที่เท่าไหร่ในเดือนไหนบ้าง ช่องที่ 5 เป็นช่องสุดท้ายเนี่ยหัวข้อว่าใช้ทุนอะไร ใช้ทุนเท่าไหร่ใครหนุนเสริม ตรงนี้ต้องใส่ลงไป ถ้าตรงนี้เราทำเองกิจกรรมย่อยตัวไหนในช่องที่ 2 เราทำเองได้ เราก็ลงตรงนี้ไว้ ถ้าเราต้องประสานหน่วยงานเพื่อของบสนับสนุน หรือต้องขอความหนุนในเรื่องของ วิชาความรู้หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็เขียนเข้าไปว่าเราต้องใช้ทุนเท่าไหร่จากที่ไหน นะครับจากหน่วยงานใด เพราะฉะนั้นแผนปฏิทินงาน 5 ช่องเป็นการแตกแผนข้อที่ 6 ของกระดานหมากรุก 9 ข้อนะครับมาลง ในช่องที่ 1 ให้ลงเป็น กิจกรรมไม่มีรายละเอียดก่อน อย่างกิจกรรมพัฒนาการตลาด กิจกรรมพัฒนาตัวสินค้า กิจกรรมพัฒนามาตรฐานสินค้า กิจกรรมสร้างแบรนด์รักษาแบรนด์ลงเฉพาะชื่อโครงการไว้ก่อน และพอมาในช่องที่ 2ทำอย่างไรนั้นค่อยแตกให้เป็นกิจกรรมย่อย แผนมันก็จะย่อยออกมาให้เห็นตั้งแต่ ข้อ 5 ของแผน 9 ข้อ 5 ช่องในเรื่องของแผนพัฒนา แตกมาเป็นกิจกรรมสำคัญ กิจกรรมสำคัญตรงนี้ครับ ตั้งชื่อหัวข้อโครงการไว้ แล้วก็แยกไปเป็นโครงการไหนเราทำเองเราเขียนโครงการไหน หน่วยงานทำก็เขียนลงมาในข้อ 8 นะครับ พอทีนี้มาทำแผน 9 ข้อ 5 ช่องลอกข้อ 6 มาเลยครับ ในกิจกรรมโครงการนั้นนะครับ เป็นหัวข้อโครงการใส่ลงมาเลย แล้วค่อยมาทำอย่างไร ค่อยมาแตกเป็นกิจกรรมย่อยในข้อที่ในช่องที่ 2 ของแผนปฏิทินงาน 5 ช่อง มันก็จะเกิดการ ย่อยจากความกว้างย่อยมาเรื่อยจนมาเป็นกิจกรรมย่อยๆเล็กๆแคบๆขึ้นโฟกัสมากขึ้น แล้วก็มาระบุว่าใครรับผิดชอบ มีหน่วยงานไหมหรือว่าใครในกลุ่มรับผิดชอบ เสร็จเมื่อไหร่กำหนดวันที่นะครับ ใช้ทุนอะไรเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้เท่าไหร่เราก็รู้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราเขียนไปที่ภาคีข้อ 8 เนี่ย แล้วเนี่ยเราสามารถไปเขียนโครงการตั้งไว้ได้เลย เพราะนั่นคือช่องทางที่เราจะใช้ทุนที่มากกว่าเงินนะครับ อาศัยภาคีเครือข่ายเป็นผู้สนับสนุนหนุนเสริม ให้เราสามารถพัฒนาธุรกิจแบบมีระบบแบบแผน จากการรื้อถอนถอดรื้อสังเคราะห์ วิเคราะห์ของเราเองมาจนสร้างธุรกิจของเราในรูปแบบใหม่ ที่อยู่บนความเป็นจริงก้าวไปด้วยกัน ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่าย ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ก็จะมีสภาองค์กรชุมชนที่มีความรู้เรื่องแผนธุรกิจเพื่อชุมชนเนี่ยซึ่งเป็นพี่เลี้ยงอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะมาบูรณาการร่วมกับพี่น้องที่เป็นนักธุรกิจชุมชน อาจจะใช้สภามาขับเคลื่อนนะครับ เชื่อมต่อในเรื่องของแผนการตลาดเอาสินค้าจำนวนมากมาจัดการการตลาด โดยการสร้างแพลตฟอร์ม หรืออาศัย MOU กับภาคีที่เป็นหน่วยงานเฉพาะ อย่างเช่นกระทรวงดิจิทัลนะครับ มาสร้างแพลตฟอร์มให้พี่น้องเป็นห้องค้าออนไลน์ พี่น้องก็แต่งตัวจัดการสินค้าตัวเองมามีแบรนด์ มีโลโก้ มีเรื่องของสโลแกน มีภาพแบนเนอร์สวยๆ กระชับไม่รกรุงรัง ส่งออกไปเพื่อสื่อสารภาพลักษณ์ของแบรนด์ของตัวเอง สื่อสาร องค์กรตัวเองให้ลูกค้าเชื่อถือ ให้เกิดความ มีมาตรฐานสากลมากขึ้น เราทำอย่างนี้ครับทำบ่อยๆทำเรื่อยๆ ความชำนาญมันจะเกิดอยู่ที่พี่น้อง ทุกๆคนที่อยู่ในกระบวนการในขบวนการของแผนธุรกิจเพื่อชุมชน เชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงการพัฒนาในรูปแบบของ CBMC ไปสู่การพัฒนาแบบวิถีปฏิบัติใหม่นะครับที่ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคต ตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น mindset ผมขอย้ำว่าสำคัญสูงสุดเลย เพราะ mindset เป็นตัวที่ทำให้เรากำหนดจุดยืนที่ถูกต้องมั่นคง บนศักยภาพบริบท แล้วก็ความได้เปรียบของความเป็นชุมชน นะครับสามารถที่ก้าวเดินไปข้างหน้าโดยการเติมเต็มในส่วนที่ขาดไม่ว่าจากภาคีไม่ว่าจากเครื่องมือสื่อสารไม่ว่าจากการเข้าใจ นะครับมีความชำนาญในการบริหารจัดการ ธุรกิจด้วยตนเองนะครับตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่คือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันและเหมาะที่สุดสำหรับ พี่น้องคนทำมาค้าขายคนเล็กคนน้อยในชนบทเพราะแผนธุรกิจ9ข้อ5ช่องมันไม่มีเกี่ยวพันกันในเรื่องของตัวเลขเลยแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันจะ ยากเกินกว่าความสามารถของพี่น้องเพียงแต่เราไม่คุ้นเคยกับสิ่งใหม่เหล่านี้นั่นเองเพราะฉะนั้น เราเรียนรู้เพียงครั้งเดียวก็ไม่พอหรอกครับ ผมเองผ่านการเรียนรู้มาตั้งแต่ปี 61 แล้วก็มาเรียนหนักกันในช่วงโควิดรอบแรกเมื่อปี 63 แล้วก็ วันนี้ในปี 64 ยังก็ต้องเรียนรู้กับอาจารย์ใหญ่อาจารย์อิททักษิณผู้คิดค้น ดัดแปลงนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มเครือข่าย1สมอง2มือเนี่ยดัดแปลงแผนธุรกิจ BMC หรือ Business Model Canvas ที่นักธุรกิจใช้กันทั่วโลกเนี่ยครับมาเป็นเครื่องมือแผนธุรกิจเพื่อชุมชนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจังหวะก้าวในการพัฒนารากหญ้าในปัจจุบันผมเชื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าเศรษฐกิจฐานรากเราเนี่ย น่าจะพัฒนา ได้เข้มแข็ง มากขึ้นจากที่เป็นอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสสร้างโอกาสให้ลูกหลานกลับมาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นผมขอสรุปว่าแผนปฏิทินงาน5ช่องหรือ Operation Plan เนี่ยนะครับ ต้องกำหนดเวลา3เดือน6เดือนแล้วพอเขียน5ช่องแต่ละช่องต้องเข้าใจให้ดีนะครับถ้าเขียนได้ลึกช่อง1เป็นหัวข้อโครงการช่อง2เป็นกิจกรรมย่อยแตกให้ละเอียด1หัวข้อโครงการอาจจะมีกิจกรรมย่อยรองรับได้เยอะแยะถึง 4-5 กิจกรรมก็ได้เสร็จแล้วผู้รับผิดชอบต้องเขียนให้ชัดมีหน่วยงานร่วมก็เขียนหน่วยงานลงไปเสร็จเมื่อไหร่ต้องกำหนดให้ชัดภายในกรอบแผนที่เราวางไว้กำหนดไว้ ข้อ สุดท้ายช่องสุดท้ายก็คือใช้ทุนอะไรใช้เท่าไหร่เขียนให้ชัดใช้ 30,000 50,000 ก็คาดการเอาแรกๆเราวางไปก่อนผิดถูกไม่เป็นไรครับมันต้องเริ่มต้นจากการลองผิดลองถูกแต่ถ้าทำนานๆเชื่อว่า พี่น้องก็จะมีเรื่องของการ เข้าถึงอยู่ดีก็คือสามารถนำใช้ได้ คือใช้เป็นเห็นผลได้นะครับ ส่วนความเข้าใจนั้นผมเชื่อว่าหลายคนที่ผ่าน CBMC มาเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มพี่เลี้ยงเนี่ยเราเชื่อว่ามีความเข้าใจอยู่ในระดับหนึ่งแล้วแต่เพียงแต่ว่าแผนธุรกิจเพื่อชุมชนเนี่ยเป็นแผนที่ เราใช้กับ3คลัสเตอร์ก็คือเกษตรแปรรูปและท่องเที่ยวซึ่งมีรายละเอียดของเนื้องานหรือของธุรกิจกิจการไม่เหมือนกัน เหมือนอย่างท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีกลุ่มเชื่อมโยงท่องเที่ยวมีกลุ่มโฮมสเตย์มีกลุ่มวัฒนธรรมพื้นบ้านมีกลุ่มวิถีชีวิตภูมิปัญญา มีกลุ่มบริการไกด์นำเที่ยวมีกลุ่มรถโดยสาร หรือมีกลุ่มกิจกรรมอื่นๆที่สร้างขึ้นมาเยอะแยะที่เชื่อมร้อยรัดกันอยู่แล้วยังมีเกษตรแปรรูปเข้ามาร่วมอีกเพราะนั้นถ้าชุมชนใดเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับก็จะต้องสร้างเครือข่าย รวมกันเข้ามาอยู่เพื่ออะไรครับเพื่อมาช่วยหนุนเสริมเติมเต็มแล้วก็เอารายได้กลับออกไป หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงปากท้องของแต่ละกลุ่มกิจการให้กับสมาชิกต่อไปในอนาคตได้ในส่วนของเกษตรเองก็ต้อง มุ่งไปที่เกษตรที่มันเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับที่มุ่งไปถึงเรื่องของการไม่ใช้สารเคมีนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยของ คนทั่วไปของคนไทยทั่วไปที่ต้องเอาผักหรือเอาผลผลิตทางเกษตรเราไปรับประทานเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์เหล่านี้นะครับมันก็มาจาก mindset ของ CBMC ที่มุ่งพัฒนาแบบ สันติประชาธรรมคือไม่ได้เอาแต่ผลกำไรอย่างเดียวให้เกิดความสันติสุขให้มีความเป็นธรรมโดยประชาชนร่วมกันนะครับร่วมมือกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำเหมือนที่อดีตแล้วก็ไม่ใช่ทำเพราะใครมาใช้ให้เราทำเราทำเพราะเราเข้าใจความจริงเราทำเพราะเราตื่นรู้ที่ต้องเปลี่ยนแปลงปรับตัวแล้วก็มีเครื่องมือ นะครับนำใช้ เข้าใจเครื่องมืออย่างถ่องแท้นะครับแล้วนำปฏิบัติ ได้ผลอย่างไร ถ้าดีก็รักษาไว้ไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขเพราะฉะนั้นแผนธุรกิจเพื่อชุมชนไม่ว่าจะเป็นแผนกระดานหมากรุก9ข้อปฏิทินงาน5ช่องปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับที่สำคัญต้องนำใช้จริงพี่น้องก็จะเกิดประสบการณ์ใหม่ๆเกิดจินตนาการขึ้นมาในสมองของพี่น้องในความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องการคาดการณ์ไปข้างหน้าก็จะใกล้เคียงและแม่นยำความเป็นจริงมากขึ้นครับในคราวนี้นะครับเราทำคลิปทั้งหมด3คลิปนะครับเพื่อสื่อสาร เทคนิควิธีการนำแผนไปใช้สำหรับ ธุรกิจชุมชน ที่เป็นครอบครัวหรือเป็นกลุ่มต่างๆแล้วก็ ให้กับขบวนการ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและทุนชุมชนภาคใต้ซึ่งเป็นพี่เลี้ยง CBMC ซึ่งปีนี้ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชนเนี่ยสำนักงานภาคใต้เนี่ย มีกำหนดการสร้างพี่เลี้ยงเพิ่มขึ้นอีก ประมาณ60ท่าน70ท่านเนี่ยเพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงช่วยกันดูแลพื้นที่สภาองค์กรชุมชนตำบลต่างๆในเขตภาคใต้เพื่อให้เติมเต็มแผนให้เข้าใจแผนไปวิเคราะห์แผนให้พี่น้องไปชวนคิดชวนคุยไปร่วมกันทำงานก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ทำตามที่ตัวเองปรารถนาทำตาม ที่ตัวเองคิด ด้วยจิตที่เป็นสาธารณะ นะครับเพื่อร่วมกันก่อสร้าง ร่าง รูปแบบการพัฒนาชุมชนให้มันถูกที่ถูกทางต่อไปในอนาคต คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่นำไปใช้แล้วก็ ให้โอกาสกับทางผมเนี่ยได้นำเสนอ ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและก็ขอบคุณสถานที่ไร่ปีดาโฮมสเตย์นะครับหมู่ที่5บ้านถ้ำเสือเป็นหนึ่งในเครือข่ายของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือซึ่งก็นำแผนธุรกิจชุมชนมาใช้เต็มพื้นที่หมู่บ้านอยู่ในปัจจุบันก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ